ดวงชะตาวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่เกียรติยศ และอัตตาตัวตนของท่าน ซึ่งได้รับอิทธิพลจากดาวอาทิตย์ จะถูกท้าทายโดยตรง พลังของวันอุบาท จะปรากฏในรูปแบบของการถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างซึ่งหน้า การถูกตั้งคำถามในความสามารถ หรือการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ทำให้ท่านเสียหน้า การเริ่มต้นสิ่งใหม่ใดๆ จะพบกับอุปสรรคที่บั่นทอนกำลังใจอย่างรุนแรง สิ่งที่ดีที่สุดคือ การทำใจให้สงบดั่งพญาราชสีห์ที่ไม่หวั่นไหวต่อเสียงเห่าหอน ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว และมุ่งเน้นไปที่การรักษาเกียรติของตน ด้วยการกระทำที่สุขุมรอบคอบ การงาน ท่านที่มีตำแหน่งเป็นผู้นำหรือหัวหน้างาน ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นเป็นพิเศษ อาจมีการท้าทายอำนาจจากลูกน้อง หรือได้รับคำสั่งที่ไม่สมเหตุสมผลจากผู้บังคับบัญชาที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจ การนำเสนอผลงานหรือโครงการใหม่ๆ จะถูกปฏิเสธ หรือถูกวิจารณ์อย่างหนักหน่วง ควรเลื่อนการนำเสนอไปก่อน สำหรับผู้ที่กำลังมองหางาน การสัมภาษณ์ในวันนี้มีเกณฑ์ไม่ราบรื่น อาจเจอคำถามที่จี้ใจดำ หรือสถานการณ์ที่ทดสอบภาวะผู้นำของท่านอย่างเข้มข้น ไอเดียสร้างสรรค์ที่คิดได้ในวันนี้ควรจดบันทึกไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบนำไปปฏิบัติ การเงินต้องระมัดระวังการใช้จ่ายที่เกิดจากอารมณ์ หรือเพื่อรักษาหน้าตาทางสังคม การลงทุนทุกรูปแบบมีความเสี่ยงสูงที่จะขาดทุนอย่างฉับพลัน อย่าหลงเชื่อคำชักชวนที่ดูดีเกินจริง การเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ทางการเงิน จะไม่เป็นผลดี มีโอกาสเกิดความขัดแย้งได้ง่าย นอกจากนี้ให้ระวังรายจ่ายกระทันหันที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะ หรือการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย การให้ใครหยิบยืมเงินในวันนี้ มีโอกาสสูงที่จะไม่ได้คืน และอาจเสียมิตรภาพไปอีกด้วย ความรัก คนโสด เป็นวันที่ควรอยู่เงียบๆคนเดียว การพบเจอคนใหม่ๆในวันนี้ มีแนวโน้มที่จะนำมาซึ่งปัญหามากกว่าความสุข คนที่เข้ามาอาจมีลักษณะโดดเด่น น่าประทับใจ แต่แฝงไปด้วยความต้องการเอาชนะ หรือต้องการควบคุม ซึ่งไม่ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ในระยะยาว คนมีคู่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด อัตตาของทั้งสองฝ่ายจะปะทะกันได้ง่าย จากเรื่องเล็กน้อย คำพูดที่แสดงถึงการไม่ให้เกียรติกันอาจหลุดออกมา ทำร้ายจิตใจ ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินปัญหาสำคัญ หรือการพูดคุยเรื่องที่ละเอียดอ่อน การแสดงความอ่อนน้อม และยอมรับฟังซึ่งกันและกัน จะเป็นเกราะป้องกันความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด สุขภาพ สุขภาพกาย ระวังอาการปวดศีรษะ ไมเกรน ความดันโลหิตสูง หรืออาการที่เกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือด อันเนื่องมาจากความเครียด และความกดดันที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ควรหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดจัดเป็นเวลานาน สุขภาพใจ จิตใจจะร้อนรม หงุดหงิดง่าย และรู้สึกว่าศักดิ์ศรีของตนถูกคุกคาม ความรู้สึกน้อยใจหรือโกรธแค้นจะเกิดขึ้นได้ง่ายมาก ขอแนะนำให้ฝึกสมาธิ กำหนดลมหายใจ หรือหากิจกรรมที่สงบธรรม เช่น อ่านหนังสือ ฟังธรรมะ เพื่อลดอุณหภูมิในใจลง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญที่สุดคือทิฏฐิ และอัตตาของท่านเอง พลังงานของวันนี้จะกระตุ้นให้ท่านต้องการเอาชนะและไม่ยอมใคร ซึ่งจะยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง การตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปโดยขาดการไตร่ตรอง จะเป็นตัวการสร้างปัญหาใหญ่ คำแนะนำ แนวทางการปรับแก้ไข การงาน แทนที่จะเผชิญหน้าโดยตรง ให้ใช้กลยุทธ์ถอยหนึ่งก้าวเพื่อมองภาพรวม รับฟังการวิจารณ์ด้วยใจเป็นกลาง แล้วนำมาไตร่ตรองหาข้อเท็จจริงในภายหลัง การเงิน งดการใช้จ่ายเพื่อหน้าตาทางสังคมโดยเด็ดขาด หากมีความจำเป็นต้องจ่าย ให้ถามตัวเองสามครั้งว่าสิ่งนั้นจำเป็นจริง ๆ หรือไม่ ความรัก เริ่มต้นวันด้วยการบอกกับคนรักว่า วันนี้เราจะใจเย็นๆ และให้เกียรติกันนะ การสร้างข้อตกลงเชิงบวกไว้ล่วงหน้า จะช่วยลดแรงปะทะได้ดี